สวัสดีครับ FC ทุกท่านครับอยู่กับช่องบ่าวอุบลรถไถซิ่งครับ ครับคลิปนี้พามาเบิงฟอร์ดนิวฮอลแลนด์6610ครับผม เท่าเดียว ชื่อเสียงเรียงกระเสือดครับ ประสบการณ์หลายสิบปีเลยครับ บ้านผมเอิ้นพ่อใหญ่ไทยห่า แถวนี้ว่าแม่นโหดเลยครับขาโหด ประจำรถไถฟอร์ดกับวันเพิ่นละครับแถวนี้ ดันอยู่หมู่หนึ่งเสียงดังฮอดหมู่เก้าครับพี่น้อง สำหรับ 6610 และเฮ็ดหน้าเจ้าของครับ ชื่อเสียงแล้วเรื่องลืออีหลีครับพี่น้อง อันคนจ้างนี่ของว่า เราสิเหมาว่าให้เหมาเฮ็ดงานชั่วโมงเอาให้เราได้เงินหลายๆว่าซั่น แต่สมัยผมบ่เฮ็ด YouTube ครับผมเห็นเราเฮ็ดงานโอ้ยแล่นหม่อมเอาหม่อมเอา สุดยอดอีหลีครับ ระดับเฒ่าแก่ครับเองครับ กะธุรกิจกะทั้งรถแมคโครนะครับ ทั้งรถไถ เบิ่งสไตล์การขับแล้ว เร่งใบมีดซ้ายขวาซ้ายขวาพร้อมกัดแขวเทื่อนึง โอ้ยอดซ่อนแต่เสียงทอครับ หอดอีหลีเสียงทอนี่ เสียงดังได้ยินฮอดหมู่เก้าอีหลีครับพี่น้อง สุดยอดโอ้ย จนยุ่มหัวขี่ลัดว่าสั่นเสียงทอมันโหดหลาย อาศัยเอาเสียงเครื่องขาพี่น้องโอ้ยเสียงทอแล้ว ดังแห้งอีหลี มันเป็นอย่างสีคู่ขั้นบ่พี่น้อง ผมเห็นกันใดก็ยังดังแห้งๆจังสิ อันนี้ผมก็บ่ค่อยเชี่ยวชาญนะครับกับรถไถฟอร์ดนี่ เกานอกแล้วครับ ตามสไตล์รถไถฟอร์ดเนาะพี่น้องก็จะรู้จักกันดีครับ เราเรียนแต่เผาเดียวครับ อันนี้น่าจะเป็นขั้นที่3ของเรา เพราะว่าตามสไตล์นักเลงเล่นรถครับ เราบอกว่าเผาเดียวซ่อมง่าย ซ่อมแล้วถ้าคิดว่าสิซ่อมบ่ไหวกะ เราก็ซื้อคันใหม่ครับ ฝีมือ การเร่งผ่านเรา สิได้ปรับไปใส่ของเจ้าของครับ สุดยอดครับสุดยอด ว่ามันสิยกล้อบางหัน ย้อนอดีตในวัยเด็กครับ กินข้าวแล้วมานั่งเบิ่งรถไถ ผู้ใดมากงานโหดๆนี่จัดรถไถฟอร์ดไปโหลดครับ โหดจริง อันนี้เราเอาไมโครเรามาลูบไว้ โอ้ยออกเป็นลูกเป็นลูกครับเสียง ดันไกลๆบ่ย่างครับพี่น้องบ่ได้ไม้กันสั่นมานำครับมื้อนี้ ย่านพี่น้องไล่ตาครับ สุดยอดครับ เอ้ย ถ้าดังได้ยินไกลๆนี่ สันนิษฐานได้เลยครับว่าแม่นพ่อใหญ่อันนี้ จักแม่นชื่อเล่าชื่อหยังครับ ผู้ใดก็พาเอิ้นตั้งแต่นี้ผมก็เอิ้นนำ เสียงโหดแห้งเลยครับเด้อ สุดยอด สำหรับฟอร์ด 6610เนี่ย หรือว่า 6,600 กับ 10นั่นละพี่น้อง ฝีมือระดับขั้นเทพ แต่ผม จำความได้ผมก็ว่าแม่นได้ยินชื่อเสียงเรามาเลย เราก็เล่นรถไถฟอร์ดมาโดนเราก็มาพันโตเล่น รถดำรถแมคโครแหละครับ ตามสไตล์ครับถ้าผู้ใดได้เล่นรถเราก็ต้องเล่นต่อไป บ่มีว่าสิทิมสิป๋ามีแต่หาเติม รถกันเดาเป็นบาท ก็เหยียบแห้งยังสิแต่ใดเลยครับ ห่วย โอ้มันแห้งปานตัวนี้ มันฟองดง โอ้ยผู้ใดมาความโหดความแรงเด้อพี่น้องเด้อ ถ้าเราจัดมาใส่ยาขั้นครับโหดดีโอ้ยโอ้ย เอาฝากทั้งกบอันเข่าบ่อบอนออกนะครับเด้อ ให้เฝ้าพันโตของท่านขึ้นจากขี้ดินซะ เพราะนี่เราสิตำเอาอีดีนะครับ เราสิมาทางไหนล่ะบ้าน เอาจะจอ สุดยอด เราสีแล้วเราคิดว่าครับ หน้าเราเองครับ เราว่างจากรถแมคโครครับแล้วมีเวลาแล้วได้มาเฮ็ดหน้าเจ้าของ งานหลายแหงว่าสั่นแล้วว่า เร่งเรียบร้อย มองนี้ละแล้วว่าสั่น เบิ่งสถานการณ์เร่งแล้วครับ โหดจริง มากได้เสียงอันนี้ครับ มากหลายกับเสียงทอแล้วนี่ละ เร็วอยู่เด้อครับเด้อการเฮ็ดงาน แต่กี้เราเอาชั่วโมงละ900ครับ สมัยแต่กี้แต่ว่าคู่มือนี่บ่จักคือกันครับ900บ่มีผู้ตีครับมีแต่เขาจกเติมใหม่ สุดยอดความแห้ง รถก็แห้งคนก็แห้งครับ นั่น มีท่านผู้ชมมาเฮา ท่านผู้ชมมาเฮาครับพี่น้อง โอ้ยเสียงออกเป็นลูกเป็นลูกเป็นลูก เฮ็ดงานเนียบอีหลีครับ ตะกี้ช่วงแล้วพีกๆแล้วหาเงินมือละเกือบหมื่นครับ บางเทื่อได้มือละหมื่นกว่า มาตั้งแต่พาบ่ทันบินบาท พาจนออกคลองแล้วจังเมื่อ สุดยอดแห้งครับ เราก็เริ่มสิเศร้าแล้วครับคิดว่า น่าสิเก็บนี่จักหน่อยแล้วก็น่าสิเศร้า คูโบต้าดังแห้งปานคือสิบ่มีหูอยู่เนาะ เมียด่าบ่ได้ยินครับรถรุ่นนี้ดีหลาย มักด่าด่าลงไปเมีย หูอื้อตั้งแต่อยู่รถแล้ววะ มาทางไหนล่ะบาด ตามสไตล์รถฟอร์ดครับ ถอยหลังเร็วกว่าเดินหน้าอยู่แล้ว จัดให้ชมอีกจักรอบครับ แสงก็เริ่มสิเบิดครับ เราก็คิดว่าเราก็น่าสิกลับแล้วครับ เพราะว่ามันคือจังแล้วล่ะนะครับ คลิปนี้นะครับ ขอจบไปเพียงส่ำนี้สักก่อนนะพี่น้องเด้อนะครับ กับรถไถฟอร์ดนิวฮอลแลนด์ 6610ครับ กับสุดยอด นั่น นั่น พอละ แล้วว่านี่ แล้วถอย ถ้าสิบอกว่าพอเด้อ แล้วว่า ครับ ฝากกดติดตามนะครับ กดไลค์กดแชร์ด้วยครับเด้อ สวัสดีครับ